แอร์เดินลงมา ลงตรงกลาง เดี๋ยวถ่ายให้ดู หนึ่ง หนึ่งสอง
เป็นไรวะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Black Forest ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ลับในป่าใหญ่ใจกลางเมืองพัทยาเลยค่ะ ข้างในคาเฟ่นะคะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากธรรมชาติสุดๆ
ว้าว
เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ จะตกแต่งเป็นเหมือนกับถ้ำนะคะ
ชมธรรมชาติ ร้านร่มรื่นมากเลยนะคะ
เดินเข้ามาอีกนิดนะคะ เราก็จะเจอกับพระพุทธรูปค่ะ
นี่
ไหว้ขอพรไปเลยนะคะหนึ่งกลุ่ม
สา ธุ นะคะร้านกว้างมาก มาหลังจากที่ฝนตกใหม่ๆเลยนะ คือออกจากบ้านเมื่อกี้นี่คือฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในร้านกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ น้ำตกที่จากหน้าร้านเมื่อกี้นะคะ ก็จะไหลมารวมกันอยู่ในบ่อนี้เลย คือข้างล่างนะมีปลาเยอะมากนี่ เขาจะมีจุดที่ให้อาหารปลาอยู่ ข้างๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกทีนะคะ นี่นั่งมองแล้วก็สบายใจมากเลย ร้านสวยมาก นะคะ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย ก็จะมีแบบครัวซองนะคะ แล้วก็ มีเค้กนะคะ แต่ละอย่างนี่คือน่ากินมาก เป็นคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กนะคะ เมนูนะคะก็จะประมาณนี้เลย ว้าว จะมีพวก กาแฟนะคะ มีชานะคะ เมนูปั่นก็มีนะเป็นแบบ น้ำแตงโมปั่น มะพร้าวปั่น กล้วยปั่นนะคะ ราคาก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้เราสั่งเป็นคาปูชิโน่เหมือนเดิมนะคะ นี่ อิตาเลียนโซดาก็มี เป็นกาแฟ dirty ก็มีนะคะ ช็อกโกแลตก็มี อ่ะแล้วเขาถือให้
เธอเขาถือเองนะเธอถ่ายนะถ่ายก่อน
แน่ใจนะ
เออ
อ่าฮะ
เขาเก่งนะ
ไปเลย ถ้าสะดุดมานิทาเลยนะ
จริงๆวันนี้บรรยากาศดีนะเนี่ยนะ
จริง ชาเขียวค่ะอันนี้เอสค่ะ
นี่ก่อน น้องพูดถึงว่าบรรยากาศดีนะเพราะว่ามันฝนมันตกแล้วใหม่มันดูชุ่มไปหมดอ่ะมันดู
บรรยากาศดีอ่ะ แบบดีจนตกใจ
เป็นไงคะ
เดี๋ยวคนกลางไม่ขอชิมคนกลาง
มันโป้มาก
<laughs> ละมุนไหมคะ
ครับอันนี้มีกี่อันเนี่ย
อันนี้เป็นกระดิ่งเนาะ ไหนลองเปิด <laughs>
โอ้ยเสียงกันหน่อย
บรรยากาศดีมากฝนตก เมื่อกี้ก็มีแดดออกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเต็มเลย คือฝนตกเซตใหม่นี่ก็ เนาะ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก มันอยู่ในป่าเลย
นี่เหรอปัญหาคอตองเมื่อไหร่
นี่เป็นโซนภาพ3มิตินะคะ นี่เราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย นี่มีช้างถ่ายรูปก่อน <laughs> จระเข้ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ไอ้ช้าง อ๋อ นี่คือโซนให้อาหารปลาเนาะโอ้ยฝั่งนี้ก็มี กอลัมด้วย โคอาล่าก็มีนะคะ แอดเดินลงมา ลงตรงกลาง เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู หนึ่ง หนึ่งสอง
เป็นไรวะ
ไอจุดให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้
ที่ไหนอ่ะ
อาหารอยู่ข้างหน้า แล้วต้องออกไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ อ๋อ นี่ไงตอนเย็นจะมีดนตรีตรงนี้ ว้าว ปลาเยอะมาก
ไอ้
นี
พูด่ถึงตะปูนะ
ไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปตามหาช้างสถานีต่อไปนะคะ จะไปตามหาช้างกันต่อ <laughs> Black Forest นี่ไง มุมถ่ายรูปนี่ก็มี
แต่ว่าถ้าจอดฝั่งเนี้ยก็จะเข้า
ร้านอาหาร
เข้าตรงนี้เนาะ
ทั้งอยู่ไปหลังลานจ้าง
ข้างหลังนี่เหรอพี่
เพราะว่าพี่เห็นแผนที่เขาไม่ให้ลงหลัก ไม่ใช่ มันไฮเวย์โซน
นี่ไงขี่ช้าง
ระหว่างที่เรากำลังเดินไปหาช้างนะคะ เราก็แวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆค่ะ
<laughs>
เขาบอกว่าธรรมชาติมากๆนะคะ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยค่ะ
นั่นไงช้าง กลัว
เรามีตัวแทนแล้วตัวไม่ต้องกลัว
<laughs>
ช้างไม่ต้องกลัวช้าง ให้ประโยคนั่งครับ
โอ้ตัวอย่างใหญ่อ่ะตัวมันใหญ่เกิน
อ้าวเขาบอกว่า 600 ขี่ช้างได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้ำค่ะ
ไอ้หมอว่าไหนๆเขามาแล้วไงมันก็ต้อง
ทีแรกก็ว่าจะมาขี่ช้างนะคะ แต่พอเห็นช้างปุ๊บนะคะตกใจค่ะช้างตัวใหญ่มากก็เลยกลัวกันนะ
เขามีรถอยู่แล้ว
<laughs>
คะ
เราไปหาช้างกันนะคะ คือแบบเห็นแวบๆเมื่อกี้คือตัวใหญ่มาก แอบกลัวอยู่ แต่ที่นี่นะคะแบบทานอาหารครบ600 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะ ได้รับสิทธิ์การนั่งช้างนะคะ10 นาทีเนาะ
เรียกเขาก่อนอย่าเพิ่งเข้า
คนข้างๆก็บอกนะคะว่าให้เรียกเขาก่อนอย่าเพิ่งเข้าคือกลัวสุดๆค่ะ
มาดูช้างค่ะ
ตอนเดินมานะคะ ก็บอกว่าจะพามาขี่ช้างค่ะ
<laughs> ยังไง
แต่พอดูไปดูมาเอ๊ะไม่ขี่ดีกว่าค่ะกลัว เลยบอกพี่เขาไปนะคะว่ามาดูช้างเฉยๆค่ะ <laughs>
<laughs> กลัวนะกลัวกลัว
ช้าง
โอ้ยมีตั้งหลายตัวนู่นก็มี ข้างในนู่นก็มี
มันเป็นอย่างที่ละช้างฟ้าช้างเป็นอย่าง
<laughs>
เนี่ยโดนพี่ชายแซวไปหนึ่งทีค่ะทุกคน
นี่จุดชมวิวนะคะ คือมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยร้านนี้ คือมันพื้นที่มันกว้างเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็ จริงๆเขาทำเส้นทางน้ำเนี่ยล้อมรอบตัวร้านเลย เมื่อกี้ไปชิมขนมอาหารมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอร่อย ครัวซองก็อบสดใหม่นะคะ กินชีสเค้กก็ รสชาติใช้ได้เลย แมคคาเดเมียก็อร่อย
สำหรับใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ชิลๆท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ อันขอแนะนำเลยค่ะ Black Forest นะคะ อยู่ที่พัทยานะคะ สามารถปักหมุดและขับตาม GPS ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ร่มรื่นมากนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ <laughs>